สวัสดีครับเรามาดูปัญหาบทที่ สิบ ข้อที่ สี่ ต่อนะครับว่าแสงความยาวคลื่น ห้าร้อย นาโนเมตรส่องตั้งฉากกับสลิดคู่ซึ่งมีระยะห่างระหว่างสลิด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรและอยู่ห่างจากฉาก สอง เมตร แถบสว่างถัดกันที่ปรากฏบนฉากจะห่างกันเท่าใดในหน่วยมิลลิเมตรนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาเขาให้ แลมด้ามาให้ระยะ d มาแล้วก็ให้ L มา แถบสว่างที่ถัดกันนะครับจะห่างกันเท่าใดในหน่วยมิลลิเมตรนะครับมิลลิเมตรด้วยนะ ซึ่งจริงถ้าเป็นสมการ ของแถบสว่างนะครับถ้าเมื่อเราทราบ L นะครับแล้วเราต้องการหา x เนี่ยนะครับ สมการที่ใช้ก็จะเป็น dx ส่วน L เท่ากับ n lambda นั่นแหละนะครับเป็นสมการประมาณนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วถ้าใครดูคลิปข้อที่สามนะครับครูก็จะย้ำเสมอว่าไอ้เจ้า x กับ n เนี่ยนะครับมันจะต้องใช้มันสอดคล้องกัน นะครับจริงๆแล้ว n ตัวนี้ถ้าเรามองเป็นคำพูดง่ายๆนะครับ n ตัวนี้ก็คือจำนวน lambda นะครับ แล้วก็ดูว่า x ถ้าเราวัดจากสมมุตินะ ในโจทย์ข้อนี้นะครับสมมุติ เป็นอันนี้สมมติว่ามันเท่ากันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครูจะ ลองสเก็ตภาพคร่าวๆมาให้พวกเราดูก่อน อันนี้มันอาจจะไม่เท่านะจริงๆมันต้องเท่ากันนะแถบสว่างนะครับ สมมติว่ามันเท่าแล้วกันนะครับ น่าจะดูเป๊ะๆนิดนึง สมมติตัวนี้ก็คือ เอ ศูนย์ นะครับตัวนี้ก็คือ เอ หนึ่ง นี้ เอ สอง นะเป็น เป็นแถบสว่างกลางแถบสว่างที่หนึ่งแถบสว่างที่สองนะครับ ถ้าสมมติว่า x เราวัดจากแถบสว่างกลางมาถึง เอ สอง เนี่ยนะครับ ถ้าสมมติเราต้องการหา x ตัวนี้นะครับ n ที่ใช้นะครับก็ต้องแทนเป็นอะไรครับ n ที่ใช้นะ ต้องแทนให้มันสอดคล้องกันครับต้องแทนเป็นสอง นะครับเหตุผลที่ต้องแทนเป็นสองก็เพราะว่า n ตัวนี้มันก็คือจำนวนแลมด้านะครับจาก เอ ศูนย์ ถึง เอ สอง มันห่างกันสองแลมด้าถูกไหมครับ เพราะแถบสว่างถึงแถบสว่างที่ที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับมันจะห่างกันหนึ่งแลมด้านะเพราะต้องแทน n เป็นสองนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าสมมติเราต้องการหา แถบสว่างที่หนึ่งถึงแถบสว่างที่สองตรงนี้นะครับว่ามันห่างกันเท่าไหร่นะครับ หลายๆคนอาจจะชอบอ่าเขาเรียกว่า ชอบจะแทน n สมมติสมมุตินะครับ เราอาจจะสับสนนะครับสมมุตินะเราอาจจะสับสนได้ว่าเฮ้ย n ตรงนี้ต้องแทนเป็นสองหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับจริงๆมันไม่ใช่นะครับเหตุผลว่า n ตรงนี้เราจะต้องแทนเป็นจำนวนแลมด้านะ เอ ศูนย์ ถึง เอ หนึ่ง มันห่างกันกี่แลมด้า ก็หนึ่งแลมด้าเราต้องแทน n ตรงนี้เป็นหนึ่ง โอเคเนาะถ้าคิดง่ายๆก็คือประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับตามที่โจทย์บอกมาเลยนะครับแถบสว่างที่อยู่ติดกัน มันห่างกันกี่แลมด้านะครับ สมมติครูให้เป็นระยะ x แล้วกันสมมุตินะ x แล้วกัน เพราะถ้าเราย้ายข้างสมการนะครับมันก็จะได้ x ตัวนี้เท่ากับ n lambda l ส่วน d นะครับ n ตัวนี้แทนเป็นหนึ่งนะเพราะครูบอกแล้วว่า n ก็คือจำนวน lambda นะครับแทนเป็นหนึ่ง lambda ก็คือห้าร้อยนาโนนะครับก็คูณสิบยกกำลังลบเก้าเข้าไป L ก็คือสองเมตรนะครับ แล้วก็หารด้วย D ก็คือ ศูนย์จุดห้า มิล ศูนย์จุดห้า มิลก็คือ ศูนย์จุดห้า คูณสิบกำลังลบสามนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วคิดเลขนะครับ สอง ห้า เป็นสิบนะครับ เดี๋ยวตัด เอ่อ สอง ห้า เป็น เราตัดตรงนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ จริงๆ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้เรามองเป็นหนึ่งส่วนสองก็ได้นะครับ หนึ่งส่วนสอง แล้วย้ายสองขึ้นไปคูณด้านบนนะ ก็จะดูง่ายเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นสี่นะครับ สี่คูณห้านะครับ ก็เป็นยี่สิบ ได้ สองพัน ข้างบนได้ สองพัน อันนี้ครูคิดเลขคร่าวๆให้ดูนะครับ สองพัน ก็คือสอง คูณสิบ ยกกำลังสาม แล้วก็คูณสิบ ยกกำลังลบเก้า ด้านบน แล้วก็ย้ายสิบกำลังลบสามขึ้นไป เป็นสิบกำลังสามนะครับ มันก็จะเป็นสองคูณสิบ ยกกำลังลบสามนะครับ โอเคเนาะ ได้สองคูณสิบ ยกกำลังลบสาม เมตรนะครับ ต้องการตอบในหน่วยมิลนะครับ จริงลบสามมันก็คือมิลนั่นแหละนะครับ ก็ตอบเลยครับ เท่ากับสองมิลลิเมตร เห็นนะครับ ไว้เจอกันอีกทีข้อที่ห้า สวัสดีครับ